คิดสูตรใหม่เพิ่มเหลือชุดเดียวบนเน้นๆลุ้นเฮครับท่าน นำเสนอเพื่อเป็นหลักการแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของตัวท่านเอง สวัสดีครับ สวัสดีวันพระ วันจันทร์ที่ 30 แล้วนะครับ นับถอยหลังแล้วอีกวันเดียวสิ้นเดือน และแล้ววันที่ 1 ก็จะมาถึง คลิปนี้เรามาดู 2 ตัวบน คิดสูตรเพิ่มมาดีบน 1 2 3 4 ครบไปแล้ว เรามาคัดเทียบเซียนดังอาจารย์ดัง และมีสูตรเด็ด 2 สูตรติดบนสูตรใหม่ 901 467 และ 890 254 เนี่ยคัดเทียบไปเทียบมา และแล้วก็เหลือชุดเดียว เป็นไปได้ยังไง แต่ก็เป็นไปแล้วนี่ครับ มาดีบน อันนี้คัดตอนแรกก็จะเหลือ 2 ชุด 80 กับ 81 คัดเทียบก็ยังเหลือ 81 80 ก็ติดฮะ แต่ว่าชุดรวมเนี่ยชุดรวมไม่มีฮะ ไม่มี 80 ถ้า 8 มาจะมี 81 82 85 แต่ว่าชน 81 แอสตางเนี่ยมาดีบน 12 ชน 86 79 8 เท่ากับ 81 เด่น 10 หน่วยเขยเหนือ 8 เท่ากับ 81 จากชุดที่คัดไว้ก็จะหายไปฮะ 81 แฝงมา ความจริงก็ติดมาตลอดแหละครับ แต่ว่าไม่ใช่เลขเด่น แต่มาตอนนี้กลายเป็นเด่นไปแล้ว เพราะว่าติดทุกสูตร ติดทุกชุด นี่ฮะ 1370 แอสตางเด่น 10 หน่วยบน มาตัว นี่อาจารย์อินทร์เทวนครนี่เด่น110หน่วยฮะจะมาตัว ถ้ามา10หน่วยก็คือ1เป็น8 1คลิปนี้มาทำกันให้ดูครับ ย้ำชัดๆมาทุกสูตรคือ8118ไปกลับไม่กลับตับแตก ชนชอบใช้จัดไปรุ่นเฮ ขอให้มีโชคมีลาภกัน ขอบคุณนะครับผม ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่